สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มากิ๋นซ่ายอดมะม่วงอ่อนใส่ปลากระป๋อง มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า อร่อยล้ำลำ วันนี้กิ๋นส้าสูงพ่อแม่พี่น้อง ซ่าก็คือภาษาเมืองว่าซ่า แต่ว่าภาษากลางเปิ้นว่ายำนะคะ ใส่มะเขือ มะเขือขึ้นด้วย ใส่มะเขือขึ้นด้วยนะเจ้า เหมาะ ใส่หอมแดง บ้านไผมียอดมะม่วงนะเจ้า ลองมาทำดูนะ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ ยอดมะม่วงมีทุกตี้ ยอดมะม่วงอ่อน เวลาใบใหญ่ๆ เฮาก็มาเอาใจกลางมันออก เอายอดอ่อนๆ มันนี่แหละนี่ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ คลิปก่อนหน้านี้ก็มีวิธีบอก วิธีทำแล้วบอกไปหมด ใส่บะเขือขึ้นอร่อยมาก ใครชอบบะเขือกรอบก็ใส่บะเขือกรอบนะคะ แต่มะเขือขึ้นนี่ต้องเอาไปคั้น คั้นเอาความคืนมันออก อืม แซ่บ ไปตลาดไปเจอยอดมะม่วง แม่ค้าเปิ้นเอามาขาย อร่อยเจ้า พ่อแม่พี่น้องลองเอาไปทำดู ยำแข่ใส่ปลากระป๋องเลยแล้ว เอาปลากระป๋องมาคลุกกับพริกที่เราโขลกไว้ พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง เกลือ เอาไปผัดน้ำพริก บะเขือส้มบ่ต้องเอาไปผัดตวยนะเจ้า บะเขือส้มเนี่ยจะหั่นใส่ใน ในยอดมะม่วงไว้ หอมแดง หอมแดงแบ่งครึ่ง ส่วนหนึ่งเอาไปตำ อีกส่วนหนึ่งเอามาหั่นใส่ หั่นใส่เป๋นชิ้นเป๋นชิ้น เวลาเฮาไปผัดน้ำพริกเสร็จแล้ว รอมันเย็นสัก สักแป๊บนึ่ง ก็ค่อยเอามาคลุก คลุกกับยอดมะม่วง แล้วก็บะเขือส้ม แล้วก็หอมแดง แล้วคลุกเข้าไป หน้าต๋าออกมาก็เป๋นจะอี้ แซ่บ ยอดมะม่วงมันละ ลองไปทำดูนะเจ้าเนอะ อร่อยมากเลยเจ้า ซ่าใบม่วง เป็นอาหารของทางเหนือ ใส่ข่าหน่อย ใส่ข่าแล้วเหมาะเลยนะป้อแม่พี่น้อง แมวทำอันนั้นอะ กระป๋องอะ
อืม กินปลากระป๋อง เวลาคลุกข้าวก็กินหมดกินหมด เลียปลากระป๋องตลับตลับ
แมวเล่นฝาเล่นกระป๋อง ถ้ากินหลายๆคนจะล้ำขนาดพ่อแม่พี่น้อง แม่จะนั่งกินคนเดียว เหลือก็เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ กินมื้อแลง มื้อตอนมื้อแลง แต่ถ้าเป็นข้างคืนจะบักกินเลยแล้ว อาหารค้างคืนมันจะมีอัน สารอะไรอย่างกับหมูก่อตัวออกมา ผู้ป่วยมะเร็งจะกินบ่ได้แล้ว เพราะว่าแม่เจ้านางเคยป่วยเป็นมะเร็ง ลำนี่ฝนจะตกอ่ะมะ ปกติแม่เจ้านางจะต้องไปขายของวันศุกร์ ที่ถนนคนเดิน บ่ได้ไปมะพ่อแม่พี่น้อง ฝนจะตก ลงทุนเยอะ ไปขายแล้วมันบ่คุ้มกับฝนเนี่ยเจ้า
การลงทุนมีความเสี่ยง
เสี่ยง เก็บตังค์ไว้จุ่มๆกัน เนาะ ปกติไปขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ ร้าน ลูกค้าบ่ค่อยมีแล้วงานเมิน มีผ่องมีผ่อง อดเอาเศรษฐกิจ ไผก็บ่มีตังค์เลยนะ ทุกทีเป็นเหมือนกันหมด พริกสามเม็ด เผ็ดแต๊เผ็ดว่ะ พบกันในในคลิปต่อไปว่าแม่เจ้านางจะทำอะหยังตอนบ่ายนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่กดคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็กดติดตามนะเจ้า ขอบคุณ